เวลาเขานอนกันอิ่มๆดีๆ เจ้าของต้องมาย่างตอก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 อยู่ข้างถนนเนี่ย รู้สึกอย่างไร รู้สึกอย่างไร อธิบายมา บรรยากาศ เศร้าๆ นี่คือบรรยากาศยามมื้อเช้า ยามเช้าตรู่ หันไปทางใดก็สิมีแต่ความมืด มืดตึ๊ดตือค่ะ ตื่นมาก็มืดเลยพี่น้อง ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นหมู่บ้าน แสงไฟระยิบระยับก็เป็นหมู่บ้าน สองข้างทางก็จะเต็มไปด้วย ความขาว ก็จะประมาณนี้ หญิงไทยอยู่ต่างแดนแกร่งทุกคนค่ะ